ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา เพราะไม่มีวัน
ลิสา
เกด
ลิสา ลิสาร้องไห้ทำไม แล้ว ทำไมมาแบบนี้อะ
คุณหมอ เขาขอฉันหย่า เขาขอฉันหย่า
หมอขอเธอหย่าในวันครบรอบแต่งงานเหรอ
ทำไมเขาถึงใจร้ายอย่างนี้
แล้วเขาได้บอกเหตุผลหรือเปล่า ว่าทำไมเขาถึงจะหย่ากับเธอ
ฉันรู้แค่ว่า เขาคงไม่รักฉันแล้วอะ
ลิสา แล้วเธอจะทำยังไงต่อไปลิสา เธอจะยอมหย่าไหม
ฉันรักหมอมากนะเกด ตั้งแต่วันที่แม่ฉันเสีย ฉันมีแต่เขาคอยเป็นหลักให้ฉันยึด ฉันไม่เคยคิดว่า เขาจะมีวันที่ทิ้งฉัน ฉันมองเห็นแต่ภาพที่ฉันแก่ แล้วก็มีเขาเดินจูงมือฉันไปคอยดูแลคอยอยู่เคียงข้างกันจนกว่าจะจากกัน ถ้าเลือกได้ ฉันก็ขอจากเขาไปก่อน เพราะฉันทนไม่ได้ที่จะเห็นเขาจากไป
ใจเย็นๆก่อนนะลิสา ใจเย็นๆนะ ลิสา ฟังนะ ฉันว่าหมอก็คงยังรักเธออยู่นั่นแหละแต่มันคงมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป หมอเขาคงเจ็บ แต่เขาก็คงคิดแล้วว่า ถ้าอยู่กันไปแบบเนี้ย ไม่เขาก็เธอจะต้องเจ็บมากกว่านี้
บางอย่างที่มันเปลี่ยนไป มันคืออะไรอะเกด มันคืออะไรอะ ฉันจะคุยกับหมอ
ลิสาใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ตอนเนี้ยเป็นเวลาที่เธอทั้งสองคน จะต้องให้เวลากับตัวเองคิดให้ได้เยอะๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอย่าเพิ่งทำอะไร
ฉัน
ลิสาฟังนะ ถ้าเธออยากรู้เหตุผล ว่าทำไมหมอถึงขอหย่ากับเธอ ให้ฉันเป็นคนคุยให้นะ เพราะอย่างน้อย ฉันก็เป็นเพื่อนเธอ แล้วก็เป็นคนไข้ของหมอ ให้ฉันได้เป็นคนกลาง คุยให้กับเธอทั้งสองคน ดีไหม ดีไหมลิสา
ขอบคุณนะเกด ขอบคุณที่ช่วยฉัน
เห็นเธอเสียใจแบบเนี้ย ยังไงฉันก็ต้องช่วย
ขอบคุณนะเกด ฉันขอบคุณจริงๆตอนที่หมอขอฉันหย่าฉันนึกถึงใครไม่ออกเลยนอกจากเธอคนเดียว แต่ฉันก็เชื่อว่า จะมีแต่เธอคนเดียวที่เข้าใจแล้วก็ช่วยฉันได้อะ ขอบคุณนะเกดขอบคุณ
ลิสา ถึงบ้านแล้วโทรมาหาด้วยนะ
ขอบคุณอีกครั้งนะเกด ที่จะช่วยคุยกับหมอให้ฉัน
ไป กลับบ้านไปพักนะ ไป
ลิสากลับไปแล้วเหรอ คุณโอเคไหม
ถ้าเกดจะบอกว่า เกดรู้สึกผิดกับลิสา หมอจะว่าเกดตอแหลหรือเปล่าคะ หมอคะ ถ้าหมอจะเปลี่ยนใจ ไม่อยากกับลิสาก็ได้นะคะ
ถ้าผมไม่หย่าแล้วคุณล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เกดรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่วันที่เกดรู้ว่าตัวเอง กำลังรักสามีเพื่อน เกดมาทีหลัง ยังไงเกดก็ต้องเป็นเมียน้อย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เกดรู้ตัวว่า เกดสู้ลิสาไม่ได้เลย ลิสาเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนอ่อนหวาน ใครอยู่ใกล้ก็สบายใจ ตรงข้ามกับเกด ที่ชอบแต่งตัวเหมือนยั่วผู้ชาย ชอบศัลยกรรม ชอบดื่ม ชอบปาร์ตี้ ผู้ชายคนไหนเห็น ก็ตานะว่า ไม่เป็นเด็กเสีย ก็ต้องเป็นเมียน้อยชาวบ้านเขาอยู่แล้ว
ไม่จริง ที่เกดต้องแต่งตัวสวย ก็เพราะว่าเกดเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงาม เกดก็ต้องแต่งตัวเพื่อโชว์เรือนร่างให้คนอื่นเห็น เกดทำศัลยกรรม ก็เพราะว่าเกดต้องโชว์ว่าตัวเองสวยลูกค้าจะได้ติด ที่เกดไปปาร์ตี้ ก็เพราะว่าเกดต้องมี connection เพื่อไว้ขยายธุรกิจของเกดเอง ผู้ชายคนไหนไม่เข้าใจเกด ไม่ต้องสนนะ ผมเข้าใจเกด
ขอบคุณนะคะหมอ ที่พูดให้เกดรู้สึกดีขนาดนี้ หมอดีจน เกดอยากให้หมอไม่ดีบ้าง อยากให้หมอแค่มานอนกับเกดแล้วทิ้ง เหมือนที่ผู้ชายคนอื่นเขาทำ ไม่ต้องให้เกียรติ ไม่ต้องจริงจัง เพราะว่าเกด จะได้ไม่ต้องรักหมอมากขนาดนี้
เกด ที่ผมพูดทั้งหมด ไม่ใช่แค่พูดให้เกดรู้สึกดีนะ ผมพูดความจริง ถึงผมจะรู้จักเกดแค่2 เดือนนะ แต่ผมรู้ดี เกดเป็นคนดีนะ
แต่เกดเป็นคนดี เกดก็คงไม่แย่งสามีเพื่อน
เกดไม่ได้แย่งผมจากใคร ที่ผมอยู่กับเกด เพราะว่าใจผมเอง ใจผมรักเกดมากกว่าลิสา
เกดก็รักหมอนะคะ รักหมอมากเหลือเกิน
ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา